โอ้ มื้อนี้พาพี่น้องมาเบิ่งข้าวเขียวๆพี่น้อง โอ้ สุดยอด สุดยอดเลยอ่ะ ดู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 นะ เขียวขจีเลยค่ะ ดูสิคะ เขาเจ้าใส่ปุ๋ยแล้วเอาน้ำใส่แล้วมันจะสวยมากเลยข้าวนาปังรอบนี้นะเนาะ แต่แต่บางรุ่นก็จะเป็นรุ่นเอ่อเท่าขาเข่าเนาะ ก็จะเป็นแล้วนะ มันสิมีหลายสายพันธุ์เนาะพี่น้อง นก นกก็หลายอยู่เด้เมื่อกี้นี่บินไปบินมาหลายอยู่ เดี๋ยวเราก็จะเดิน กลับไปที่บ้านเนาะ ตอนนี้เราเราเราจะเอาบรรยากาศสวยๆมามาทับให้พี่น้องได้รับชมเนาะนะคะแล้วก็ดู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 ข้าวกับข้าวกับลมเด้อพี่น้องมันจะไปแบบ เดี๋ยวเดี๋ยวเวลามันโดนลมมันจะลู่ลมเนาะจะสวยงามมากเลยนะดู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 มันจะลู่ลมสวยงามมากเลยเด้อพี่น้องดู เนี่ยบรรยากาศหนาวมาเยือนเด้อพี่น้อง วันนี้เป็นวันเอ่อศุกร์วันศุกร์ที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เราพาพี่น้องมารับชมบรรยากาศข้าวเขียวที่สวยงามแล้วก็ลมพัดอื้ออึงเนาะนี่ดอกผักบุ้งพี่น้องนี่ไร่นาตรงนี้จะเป็นเอ่อผักตบชวาอุ้ยไม่ใช่ผักกันจองเบ้าพิษแต่มันรูปร่างเหมือนผักตบชวานะอืมดูดูดูป่าข้าวด้วยพี่น้องพาพี่น้องมาดูป่าข้าวอุ้ยสวยงามมากเลยอ่ะข้าวแบบกำลังเขียวเลยพี่น้องเบิ่งเอ่อตรงนี้ยังไม่เขียวหนักเท่าไหร่ตรงนี้เขียวตรงนี้สวยมากเพราะว่าน้ำแล้วก็ฝุ่นปุ๋ยพอเนาะก็เลยสวยเนาะดูเขียวเนี่ยนี่ขนาดข้าวหน้าปังเนี่ยพี่น้องเบิ่งข้าวหน้าปังเป็นหยังคือเป็นก่อเป็นก่อเหมือนข้าวหน้าปีมึงเนี่ยข้าวหน้าปังข้าวหวานเอานะเนี่ยแต่แต่ทำไมผลผลิตมันโอเคขนาดนี้เหรอดูพี่น้องดูขนาดหวานเอานะเนี่ยดูแต่เขาไม่หวานเขาไม่หวานทีนะพี่น้องเขาจะหวานห่างๆเนาะมันก็เลยสวยงามมึงเนี่ยเหมือนกอกอตะไคร้เลยอะแล้วก็จะเป็นโคกหนองนาเนาะเนี่ยนี่ดูดูดูลมลมจนหนาวจนเป็นหวัดเนาะเต็มท้องนาเขียวขจีไปด้วยเขาหน้าปังเนาะมาหลายๆรอบมันยังไม่สวยเท่ารอบนี้เนาะแต่รอบนี้เนี่ยสวยงามมากเนาะนี่ผักนี่ผักกันจองผักกันจองพี่น้องเอากินน้ำตำบักหุ่งก็ส้มตำเอาไปลวกจิ้มป่นจิ้มแจ่วอุ้ยกินกับตำปลาแซ่บแห้งร้านใดขายตำปลาเอากันจองไปขายเราก็ตกใจเราเห็นลายมันเรานึกว่างูเราก็ตกอกตกใจเนาะเพราะว่าตาเราชอบบอกว่าอย่าไปใกล้ตรงนั้นเด้อมันมีงูอะไรนี่แหละแต่ว่ามันมันก็คงจะออกตอนเย็นๆนะเนาะแต่ตอนเช้าๆอย่างนี้มันโล่งอยู่มันไม่มีอะไรไม่เห็นอะไรหรอกมันสะอาดอยู่มันแปลนดีอยู่มันแปลนมันโล่งดีอยู่เนาะพี่น้องเนาะเอาปลาเขาไม่พี่น้องเบิ่งวิวปลาเขาก็นกฮ้อง นั่น กะเว้ากะเว้าอยู่ นี่อันนี้ดอกผักบุ้งนะ นี่เดินตามธรรมชาติเรา เนี่ยทำโคกหนองนาเขาก็จะเป็นน้ำใสๆไหลอยู่จั่งซี้แหละ แมวแมวเดินไปเรื่อยๆเนาะ ดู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 ข้าวกับโคก ข้าวกับโคกหนองนาเนี่ยอยู่ติดกันเลย สวยมาก ข้าวเขียวแล้ว มันมีต้นรักด้วยนะ ต้นดอก ต้นดอกรักอะ พี่น้องเคยมีเห็นไหม ต้นดอกรักอะ มีหมากฝรั่ง เนี่ยเขาเรียก เขาเรียกว่าสาบเสือน่ะ ต้นฝรั่งน่ะพี่น้องเบิ่ง ต้นฝรั่งก็คือบ้านเราเอิ้นต้นฝรั่ง แต่เขาเอิ้นว่าต้นสาบเสือเนาะ คนไทยเขาเอิ้นว่าสาบเสือ แล้วเขาเอาไป เอาไปต้ม เขาบอกว่าแก้หวัดได้เนี่ย สาบเสือเนี่ย ฝรั่งบ้านเราเอิ้นต้นฝรั่งมันจะออกดอกขาวๆ นี่ต้นฝรั่งหมดเลยนะเนี่ย คนไทยเอิ้นว่าสาบเสือเนาะ ต้นฝรั่ง นี่ไงดอกเขาอะ ดอกฝรั่งเนี่ยมันสิเป็นดอกจั่งซี้ล่ะพี่น้องนี่ นี่ดอกฝรั่ง คนไทยเอิ้นว่าสาบเสือว่าซั่น ใช่หรือเปล่าไม่รู้ได้ยินเขาเว้า เว้ามาเนาะ จักมันแม่นบ่แม่นได้ยินเขาเว้ามา อันนี้ก็เป็น เอ่อ ดอกรัก นกจับสายไฟเต็มเลย ดอกรัก นก ไม่ไม่ถ่ายไปนะ เดี๋ยวมันโดนควายมันอยู่ในคอก มันก็ต้อง นี่เขาเจ้าโจกสาให้ควายมานอน โอ้ ป่านี้ก็เขียวนะ ป่านี้ก็เขียวไม่แพ้ป่านั้นนะพี่น้องมาดูป่านี้ข้าวอะ สวย สวยงามนะคะ โคกหนองนาอยู่ฝั่งนี้ แต่ว่าข้าวเขียวอยู่ฝั่งนี้ เออ ป่านี้ก็เขียวนะ เนี่ยตรงนี้โคกหนองนา ตรงนี้ป่าเขียว ดูสังเกตต้นยูคาด้วยพี่น้อง มันร่มขนาดใดพุ่น สังเกตต้นยูคาเนาะ แต่ป่านี้ไม่เขียวเหมือนป่านั้นเท่าไหร่ อืม ก็จะมีว่าวผูกใส่ ป่ากล้วย เบิ่งลมพัดป่ากล้วย ตึ้งตึงตึงอยู่กับกอไผ่ กอไผ่เหลืองจ้ะพี่น้องนั่นกอไผ่เหลืองเนาะ กอไผ่เหลือง เบิ่งลมเบิ่งลม โอ้ บรรยากาศสุดยอดฟินเลย